สวัสดีค่ะ หนูชื่อเอนะคะ หนูขอแทนตัว ว่าหนูกันแล้วกัน หนูอายุ 19 ปีค่ะ ตอนนี้หนูได้แต่งงาน กับสอง ซึ่งเราเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน เราแอบคบกันตั้งแต่สมัยเรียน จนตอนนี้ พ่อกับแม่ของเราทั้งสองฝ่าย บังคับให้เราแต่งงานกัน แรกๆเราก็รู้สึกเสียดายการเรียนค่ะ แต่เราสองคนก็รักกันมาก และอยากอยู่ด้วยกัน และมั่นใจว่า จะสามารถประคับประคองคำว่าครอบครัวไปด้วยกันได้ สองอยากให้เอมั่นใจนะ ว่าสองจะดูแลเอได้เป็นอย่างดี เอไม่ต้องกลัว จ้ะสอง เอเชื่อ แต่ยังไง เอก็ยังเสียดายเรียนมหาลัยอยู่ดี งั้นเอางี้ไหม เดี๋ยวเราสองคนก็กลับไปเรียนเหมือนเดิม เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย มันจะไหวเหรอสอง มันหนักนะ งั้นเอจะเอายังไงล่ะ ถ้าไม่แต่ง เราก็ได้เลิกคบกันนะ แต่งก็แต่ง เอไม่ได้ว่าอะไรหรอก เอแค่รู้สึกเสียดายเฉยๆนะ เอรักสอง ยังไง เอก็ต้องแต่งงานกับสองอยู่แล้ว เราสองคนตกลงแต่งงานกันตามที่ผู้ใหญ่บอกค่ะ เพราะเราก็รอเวลานี้มาเนิ่นนาน จนตอนนี้ความสัมพันธ์ของเราได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสามีภรรยากัน แต่เราสองคนไม่ได้จดทะเบียนสมรสตามกฎหมายแล้วนะคะ เพราะคิดว่ายังเด็กอยู่ สองอยากมีลูกจังเลยเอ มันไวไปไหมสอง ไม่ไวหรอก เราแต่งงานกันแล้วนะ มีไวจะได้ทันใช้ไง แต่เอยังไม่พร้อมนะดิ เอกลัว เอกลัวอะไร เอกลัวว่าเอจะเลี้ยงลูกได้ไม่ดีไง งั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวสองจะไปหางานทำที่มั่นคง และอีกอย่าง เอก็ต้องยอมรับนะ ว่าเอเป็นเมียของสอง ต่อไปเราก็ต้องมีลูกด้วยกัน ก็ได้ แล้ววันนี้สองจะออกไปไหนแล้วเนี่ย จะออกไปหาเพื่อนซะหน่อยนะ พอดีเพื่อนโทรมา ว่ามันไม่สบาย อ้าวเหรอ ให้เอไปด้วยไหม ไม่ต้องหรอกเอไม่ต้อง เออยู่บ้านเถอะ เราเพิ่งแต่งงานกันนะ อย่าเพิ่งออกไปไหนเลย จ้ะ หนูมาอยู่ที่บ้านของสองค่ะ หนูเชื่อสองทุกอย่าง แม้ว่าเขาจะพูดอะไร ทำอะไร จะโกหกมาแบบไหน หนูก็เชื่อเขา คำพูดที่ดูไพเราะหวานหู ที่มีเสน่ห์ของเขาที่บอกกับหนูออกมา หนูเชื่อเขาทุกคำ ไม่เว้นแม้แต่คำเดียวค่ะ หลายต่อหลายครั้งที่เพื่อนรุ่นเดียวกัน มาพูดคุยให้หนูฟัง ว่าสองนั้น เขาแอบมีผู้หญิงคนอื่น หนูก็ยังไม่เชื่อค่ะ แล้วเธอจะเห็นด้วยสายตาตัวเองฮะเอ ฉันมาบอกขนาดนี้แล้ว เธอยังทนโง่อยู่ได้ยังไง สองมันสวมเขาให้เธอนะเอ ติ๊ก ไม่ใช่ว่าเราไม่เชื่อนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ ไม่มีอะไรได้ยังไง ผู้หญิงคนนั้นไปดูหนังกับสอง 2 ต่อ 2 ขนาดนั้น เธอยังจะบอกว่าไม่มีอะไรอย่างนั้นเหรอ เนี่ยเธอไม่ใช่เพื่อนฉันนะ ฉันคงไม่โทรมาบอกให้เสียเวลา ยังไงเราก็ขอบใจเธอมากนะติ๊ก แต่เรื่องนี้ขอเราคุยกับสองดีกว่า ขอบใจมากนะ เออ เธอนี่ก็ซื่อไม่มีวันหยุดเลย ซื่อตั้งแต่เรียนจนแต่งงาน มีหน้าล่ะ สองมันถึงทำตัวแบบนี้ จะโทษแต่สองมันก็ไม่ถูก เอานาติ๊ก ช่างเถอะ เราเป็นของเราแบบนี้มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอก เรารักสอง ติ๊กก็รู้ ก็รู้นี่ไงถึงได้มาเตือนก่อน ก่อนที่มีอะไรจะบานปลายไปมากกว่านี้ ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมมันยังทันนะเอ๋ ขอบใจมากนะติ๊ก เมื่อติ๊กวางสายไปแล้วค่ะ หนูก็พะวงคิดแต่เรื่องนี้ ไม่ใช่ว่าหนูไม่คิดนะคะ หนูคิดมาโดยตลอดที่ติ๊กพูด หลายครั้งที่ติ๊กส่งรูปภาพคลิปวิดีโอให้หนูดู ว่าสองนั้น เขาแอบมีสานสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่น ผู้หญิงคนนั้นก็ดูเหมือนจะเป็นที่รักของสองมากเหลือเกิน หนูพยายามเก็บเอาไว้ในใจ เพราะตอนนี้หนูอยู่ที่บ้านของเขา ไม่สามารถทำอะไรได้ คืนนี้สองไม่ยอมกลับบ้านค่ะ หนูพะวงมากเลย โทรไปเขาก็ไม่รับ หนูลงมาอยู่ชั้นล่างอยู่หน้าระเบียงบ้าน เพื่อรอให้สองกลับมา แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าเขาจะกลับมาเลย หนูเอ๋เป็นอะไรนะลูกหืมอ้าวคุณพ่อ คุณพ่อของสองถามออกมา ทำให้หนูหันไปมอง และก็วางมือถือลงค่ะ พอดีสองยังไม่กลับบ้านนะคะคุณพ่อ กลับดึกแล้วนี่ไอ้สอง แล้วทำไมหนูไม่ขึ้นไปนอนล่ะ มารอมันทำไม อ๋อ พอดีว่าหนูกำลังจะขึ้นไปค่ะคุณพ่อ นอนไม่ค่อยหลับก็เลยมาสูดอากาศ งั้นก็ขึ้นไปนอนสิไปลูกไป จะ5 ทุ่มแล้วนะ นอนดึกเดี๋ยวจะไม่สบายเอา ค่ะคุณพ่อ คุณพ่อของสองนั้นเป็นคนที่มีความคิดดีค่ะ เขาเป็นข้าราชการตำรวจ เขาดูเป็นผู้ใหญ่มากๆเลย หนูเองก็นับถือคุณพ่อของสองนะคะ เหมือนกับคุณพ่อของตัวเองเลย ตอนนี้หนูกลับขึ้นมาบนห้องตามที่คุณพ่อบอก รู้สึกพะวงมากเลยค่ะ ไม่นานติ๊กก็โทรมาอีกครั้ง เอ๊ะ ว่าไงติ๊ก สองมันไม่กลับบ้านใช่ไหม ติ๊กรู้ได้ยังไง จะไม่รู้ได้ยังไงล่ะ ก็ตอนนี้เรามาเที่ยวที่ผับ สองมันอยู่กับผู้หญิงคนอื่น หัวใจของหนูแทบสลายลงค่ะ เพราะหนูคิดว่าสองนั้นเขาบอกไปแค่ว่าวันเกิดเพื่อน แต่ก็ไปออกผับกับผู้หญิงได้ ขนาดนี้แล้ว หนูยังจะรักผู้ชายคนนี้ได้ต่อเหรอคะ หนูวางสายลงอย่างรู้สึกเปลี่ยว ตอนนี้เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ค่ะ ไปเปิดเดี๋ยวนี้ละค่ะ หนูก็คิดว่าสองก็เลยรีบไปเปิด แต่ที่ไหนได้เป็นคุณพ่อของสองนั่นเองค่ะ หนูเอ๋ กินนมก่อนเอาลูกอะ จะได้ไม่ฟุ้งซ่าน พ่อรู้ว่าสองมันกลับดึก หนูคงคิดมาก เพราะว่าเพิ่งแต่งงานกัน ขอบคุณมากนะคะคุณพ่อที่เข้าใจเอ๋ แล้วนี่มันไปไหนมาไหนนะ มันได้บอกหรือเปล่าว่าจะกลับดึก บอกค่ะคุณพ่อ เดี๋ยวสองก็คงกลับค่ะ หนูโกหกออกไปเพื่อให้ตัวเองสบายใจ แล้วคนที่ฟังสบายใจด้วย แต่หารู้ไหมว่าความคิดของหนูตอนนี้ มันฟุ้งซ่านตะเลิดตะเลอไปไหนหมดเสียแล้ว เหลือแค่เพียงใบหน้าของคุณพ่อที่จ้องมองมาอย่างรู้สึกเอ็นดู ทำให้หนูรู้สึกอบอุ่น และเสมือนว่าหนูยังเหลือใครคนที่รักหนู มากกว่าสามีด้วยซ้ำ